ชื่อ
มหาราชา สหายของข้าเอ๋ย
ว่ายังไงเพื่อน
ดูว่าเจ้าเนี่ยจะใจร้อนไปสักนิดหนึ่ง
มันหลายปีแล้วนะ
ทุกคนอยู่ในความสงบทุก
ก็ ว่าจะ
ผมฉันรอนานแล้วนะเพคะ
คนอยู่ในความสงบ บัดเดี๋ยวนี้องค์ราชบุตรแสงเดือนเสด็จแล้ว
ราชบุตรกำลังจะเสด็จมา
มาแล้วเหรอ
รับบทบาทโดยพระเอกนพรัตน์ไม้หอมรับใช้บรรดาแฟนผู้ชมชาวออนไลน์
เป็นยังไง รอเหมือนพ่อไหมพี่พี่
โอ้โหหล่อเหมือนพ่อ
จะแต่งยังหรอไหมคะ
หน้าตายังหนุ่มยังแน่น
อ้าว
และติดตามไปด้วยดาวตลกคาสโนวา
เพิ่งจะสามสิบว่าจะสามต้นต้น
ตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
ใครครับ
เขา
ต้องบอกท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่
ครับพ่อ
แชร์ไง
กดไลค์กดแชร์
เออ
หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้กับศิลปินในทีมงาน
ถูกต้อง ระวังพระเนตรพ่อนะลูก
คุยกับใครอ่ะ
ฝากไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับ เพลงผู้สร้างสรรค์ผลงาน
ครับผม
เพลงผู้มากด้วยความสามารถเพลงผู้มากด้วยอายุ
เฮ้ยมึงพูดอะไร
แต่ก็หล่อแต่ก็หล่อ
เออ
ถอยบังคมเสด็จพ่อไหม
ข้างล่างมึงอะ
เตียงก็แคบเหลือเกิน
เมื่อแสงทอง ส่องสาด แสงเดือน ยุพราช มีแต่สุข เลิศล้น ฉลอยว่าบุญ เรานี้ ก็พอจะมี อยู่บ้าง ชรอยเมื่อชาติก่อนปาง เราเคยได้สร้างกุศล เป็นโอรส จอมราช พระมี อำนาจ เหนือคน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เหมือนกันเลยพ่อกับลูก
องค์อ้าว
พ่อลูกก็ต้องเหมือน
พ่อ
ฉลอยว่าทำบุญมาร่วมกัน
ต้องเหมือนกัน ใช่เป็นพ่อลูกก็ต้องเหมือนกัน
พ่อลูก
ชาติที่แล้วสร้างฤาษีไว้ใช่ไหม ชาตินี้เกิดมาเหมือนพ่อปู่ชีวกเหลือเกิน
มึงนี่ปากเสีย
ขอบพระคุณ
หม่อมฉันอยากแต่งงานแล้วไหมคะ
รางวัลน้ำใจนะครับ
นี่ไง
นะครับจากรางวัลน้ำใจจากทางบ้านนะครับ
เดี๋ยวจะให้แต่งวันนี้เลย
เฮ้ย ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มารวมให้รางวัลกับพวกเรานะครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณป้าไพเราะนะครับจากชลบุรีนะครับมอบรางวัลให้ สองพันบาท
อ๋อป้าป้าไพเราะจากหาดวอน
ใช่
โควิดหมดแล้วป้าเอายังอ่ะ เอาสักทีเดียว
แสงเดือนองค์พระราชบุตรของเสด็จพ่อ เมื่อวันเวลาผ่านไปพ่อไม่ได้บอกเรื่องสำคัญกับเจ้า ด้วยยามนี้เนี่ย พ่อได้มั่น อิรสตรีไว้ผู้หนึ่งก็เป็นราชธิดาของพระสหายพ่อ นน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 นมหาราชาพระสหายของเสด็จพ่อ
ถูกต้อง
เขาเร่งวันเวลาที่จะแต่งงานซึ่งความจริงเนี่ยพ่อเนี่ยจะยกขันหมากไป ก็เกรงใจท่านเขาใจร้อนมาก่อน จะแนะนำให้รู้จัก และนี่คือพระคุมั่นของเจ้า ไหนหรือ
รัชนีเพคะ
ทำไมพ่อหน้าหม้อจังเลยพ่อ
นี่คือรัชนีพระคู่มั่นของเจ้า
ถวายบังคมเพคะ
เอ่อเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ คือว่า ตอนนี้หม่อมฉันแสงเดือน
ทำไมลูก
อ่า
ก็เข้าสู่วัยยี่สิบพระชนษาเศษ
อะไรเนี่ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ยี่สิบ
อายไหม
อะ
ยี่สิบ
เออ
ยี่สิบหรือสี่สิบ
อย่าไปสนใจเสียงหมาเสียงอะไรลูกเอ้ย
ยังใช้ชีวิต
อ้าว
ไม่คุ้มเลยพระเจ้าค่ะ
แต่งเลยลูกทำไมแล้วยังไม่คุ้มอีกเหรอ
จะครึ่งคนอยู่แล้ว นี่จะค่อนคนอยู่แล้วบอกยังใช้ชีวิตไม่คุ้ม
พูดจาอะไรเลยกูประหารชีวิตเลย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เอ้า สวัสดีครับท่านครับ
มึงคุยกับใครเนี่ย
คุยกับใคร
ดูแลความเรียบร้อย
นี่ดูแลคดีลุงพลด้วยป่ะเนี่ย
อ๋อ หัวหน้ากาดหัวหน้ากาด
ขอลาประพาสป่า กลับมาแล้วถึงจะแต่งงานพระเจ้าค่ะ
หัวหน้าหัวหน้า
จะขอประพาสไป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 รับรางวัลไปรับรางวัล
รับรางวัล กราบขอบพระคุณนะครับ
จะขอเวลาแล้วหม่อมฉันล่ะเพคะหม่อมฉันอยากแต่งงานมั่นหมายกันมานานแล้วทำไมยังไม่ได้แต่งงานสักทีล่ะ
ไปดูแลไปดูแลเจ้า
จะขอเวลา สละโสดแป๊บหนึ่ง
เอ้าแล้วหม่อมฉันล่ะเพคะ
ขอบพระคุณนะครับน้ำใจนะครับ
เดี๋ยวเขากลับมาก็แต่งงานไง
ก็หม่อมฉันอยากแต่งงานตอนนี้เลยอะ
ใจเย็นๆสิปะโถ
ขอบคุณพี่ผู้หญิงดีนะครับที่มอบรางวัลมาให้ครับ
ขอบพระคุณพี่สาวนะครับที่
ครับ
ค่ะ
ใจดีนะครับ
ผมหนึ่งหมื่นบาทครับ
พี่ผู้หญิงดีปกติเขาก็ให้ผมแต่น่าจะให้ช่วงร้องเพลง
เออ <laughs>
เคยเคยเคยได้อยู่ไงหน้าเวที
แสงเดือนเอ้ย พ่อเนี่ยไม่กล้าจะขัดพระทัยของเจ้าหรอกเอาลูกจะมาพาดผมมาพาดป่าจะกี่วันกี่เดือนตามสบายสละโสดให้เต็มที่ลูกแล้วค่อยมาแต่งงาน
เจ้าเห็นควรประการใด
หม่อมฉันไม่ว่าอะไรก็ได้พี่คะแต่ว่าถ้ากลับมาแล้วต้องแต่งงานเลยนะหม่อมฉันรอไม่ได้หรอก
ในระหว่างที่รอเนี่ยกับพ่อก่อนไหมลูก
เอากับ
เสด็จพ่อเข้าไปพักก่อนพะยะค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเสด็จพระเจ้าอาหม่อมฉันขอไปด้วยก็ได้
อะไรจ๊ะ แล้วแต่จะตกลงกันแล้วกัน
จะไปยังไงองค์หญิงอันตรายนะ
ก็หม่อมฉันเป็นห่วงอ่ะหม่อมฉันอยากไปด้วย
ตามสบายลูกตามสบาย
ปานปูนนี้แล้วก็คงดูแลตัวเองไม่ได้แล้วแหละ
เจ้าไปกันแล้ว
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับผม
ข้าต้องการประพาสป่า
ครับ
ก็ไม่อยากแต่งงาน
ใช่
และผู้หญิงคนนี้
อ้าว
บอกตรงๆเลยไม่ต้องชะตาเลย
ไม่ต้องชะตา
กำลังนางจะตามเราไป เจ้าไปบอกซิว่า
นางกำลังจะตามเราไป
คุยกับใครวะ
เออ ไปบอก
ว่า
ในป่ามันอันตราย
หาหนทางที่ไม่ให้หญิงตามไป
สิงสาราสัตว์
โอเค
คุยเรื่องอะไรกันน่ะ
โอ้ย ไม่ได้พูดอะไร
องค์หญิงในป่ามันอันตรายพระเจ้าค่ะ
อะไร ทำ
ช้างช้างงวงขนาดนี้
เออ
สัตว์ป่าเนี่ยฉันไม่เคยกลัวเลย
อันตราย
สิงสาราสัตว์เยอะแยะ
เสือเป็นไง
อุ้ยไม่กลัว
พูดเลยเรื่องเสือเป็นไง
โอ้โหเสือนี่นะมาไม่ได้มาตัวเดียวพระองค์
เออมายังไง
มาสิบเอ็ดตัวเลย
โอ๊ย
อันอันนั้นไว้ดองเหล้าอีห่าจิก
จะกลัวจะกลัวเสือเสือโคร่ง
ขอ มันมันไม่ไม่น่ากลัวหรอกมังขอไปด้วยก็ได้
หมีหมี
เสือไม่
หมีอะไรเหรอ
หมีป่า หมี
หมีอะไร
องค์หญิงเคยเปล่า
หมีหมีป่า
องค์หญิง
หมีไม่กลัว
องค์หญิงเคยเห็นหมีหรือเปล่า
เจ้ารู้จักมดไหม
มด
เออกลัวไหม
ว้ายว้ายมดเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายมดมดกลัว
เดี๋ยว มึงบ้าหรือมึงปัญญาอ่อนอ่ะ ไอ้นี่ก็มามดอีนี่ก็กลัวทั้งนั้นน่ะ
กลัวฉันกลัวมดอ่ะ
ไอ้ ไอ้ที่น่ากลัวก็ไม่กลัวไอ้ที่ไม่น่ากลัวเสือกกลัว
จะออกประพาสป่าด้วย
ไปจริงเหรอ
ขอไปด้วยนะพี่คะ
ม้าของข้านั้นพยศ เกรงว่าเจ้าจะขึ้นม้าไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฉันดูดเอง
อ้าวอีห่ามึงจะดูดยังไงเออคนละม้าไอ้ม้านั้นปีพาดดูดหมด
แน่ ผลไม้ เออ
เคยขี่ม้าหรือเปล่า
แล้ว
ขี่มะไม่เคยอ่ะ
องค์หญิงมันอันตรายนะพี่ถ้าเป็นผู้ชายนะขี่ได้แต่ถ้า
ไม่
ใช่
เป็นผู้หญิงเนี่ยมันอันตรายนะ
อันตราย
ถ้าเกิดม้าขี่ขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้สิ
ขี่ม้าทีเออ
เคยขี่ม้าหรือเปล่าไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
แล้วจะไปใช่ไหม
ไปเพคะ
งั้นรออยู่ที่นี่
ใช่
รอตรงนี้เหรอ
ข้าจะไปจับม้ามาแล้วจะขี่ม้ามา
ไปเอาม้ามา
ได้โอกาสรอสัญญาณ
ไปเอาม้ามา
บอกให้กระโดดขึ้นแล้วขึ้นเลยเข้าใจไหม
โอเคจ้ะ
เอาเจ้าไม่ใช้ใครเลยไปเอาม้า
กูต้องทำยังไงอ่ะ
รออยู่ตรงนี้องค์หญิง
ม้าตัวนี้เป็นเป็นม้าคู่บุญ
มึงทำให้กูดูได้ไหมล่ะกูกลัว
เดี๋ยวจัดให้
บารมี
ตายอ่ะ อุ้ย หมา
คิดให้ดีก่อนนะพระเจ้าข้าก่อนที่จะขี่ม้าอันตรายนะ
หมาน่ากลัวจังเลย
อันนี้อะไรเนี่ยลูกม้าเหรอ บทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงาน
ม้าตัวใหญ่มาก สวยเหลือเกินฉันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
สง่างามที่สุดพระองค์ท่าน พี่
โอ้
พี่พี่เตรียมตัว
มาพยศนะพระเจ้าค่ะ
เอาไงอะ
น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามเตรียมโดดหนึ่งสองสามโดด
มาพยศ
เฮ้ย
ฉันขึ้นได้แล้ว
พี่ พี่พี่โยหวัดหวัด
ไปไหม
ระวังเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ระวังหอกด้วยองค์หญิง
เฮ้ย
โอ้ อ้าว องค์หญิง
เลยมามึงมานี่
เอาเหรอ
นี่
กูหลบนี่
ม้าไม่ได้อ่านยาวขนาดนั้น
ฮิ ฮิ
น่ากลัวจังเลยวะ
ฮิ
อ่ะไปเลย
พี่ต๊อบจัดการโดด เจ้าชมครับ ช่วงนี้ มาขึ้น
เอาไงต่อ
ช่วงพระองค์ท่านกำลังเดินทาง ทางข้างหน้าอาจจะเป็นทางวิบาก ขี่ม้าไปเรื่อยๆม้าเริ่มขึ้นสะพาน
ทางน่ากลัวเหรอ
ฮิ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  ลงสะพาน ทางตรง ทางลูกลัง ไปทางตรง
ไปทางไหนวะ
ทางลูกลัง เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนที่กันไหม
เอาไงเนี่ย มึงทำดีๆนะแล้วกูเป็นอะไรขึ้นมาตายนะ
ทางตรงทางตรง ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานลงสะพาน ลงสะพาน ลงสะพาน ลงสะพาน
หลวงพ่อไม่ลงนานจังอะ
ฮะ เขามันยาวทางตรงทางตรงทางตรง
เอาเดี๋ยว
ทางลูกรังทางลูกรัง โอ้โห นี่ เมื่อกดหัวหญิงทำไม
ไอ้โรคจิต
ทางลูก ทางลูกลัง
ทางลูกรังไม่เกี่ยวอะไรกับหัวหญิงแล้ว
มึงกลัวหัวเขาโดนหัวกู
ไอ้บ้าไป
มึงทำอะไรเนี่ย
ทางลูกลัง
ลูกเมียมึงอยู่ข้างหลังนะ ชิบหาย มึงทำอะไรไม่ได้ดูเลย
เอาไปไหนอีกล่ะ
เอาไปไหนอะ
นี่ก็จะทางลูกหลังตะพืช เก็บแรงไว้ตดเถอะ
พี่ ทำดีๆสิไหมคะ